เฮ้ย เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลยนะจ๊ะแหมโควิดเป็นไงบ้าง เครียดไหมนะจ๊ะ เฮ้ย มึงติดหนี้กูเหรอ เดี๋ยวคืนนะจ๊ะ นี่ทุกอย่างดู soft ลงคุณผู้ชม <laughs> ทุกอย่างจะดู soft ลงคุณผู้ชมนะฮะนะจ๊ะ เออ นะจ๊ะคุณผู้ชม มันใช่ไหมวะ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมันใช่ไหมวะครับคุณผู้ชม วันนี้ครับนี่บรรยากาศของเรารอบๆตัวนะฮะ หนาวนิดนึงครับ Merry Christmas ครับคุณผู้ชมนะฮะขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับวันนี้ผมก็จะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะฮะเรื่อยๆเลย เอาล่ะเข้าเรื่องดีกว่าครับคุณผู้ชม วันนี้ครับแน่นอนฮะมีเรื่องที่จะต้องมาถกมาเถียงมาถามกันอีกเช่นเคยกับคำถามที่ว่ามันใช่ไหมวะครับคุณผู้ชมแล้วประเด็นเด็ดประเด็นร้อนในวันนี้นั่นก็คือ วลีที่ใครๆก็ต้องเคยได้ยินแน่นอนครับในโลกโซเชียลนะฮะเพราะว่าว่อนทั่วโลกโซเชียลเลยนะฮะทั่วโลกทวิตเตอร์เลยนะฮะกับคำว่านะจ๊ะนะฮะ นะจ๊ะคุณผู้ชมนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งคำนี้นะครับหลุดออกมาจากปากของนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง
โอเคนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะครับ <laughs> นะจ๊ะซึ่ง ติดเทรนด์ Twitter เลยครับคุณผู้ชมนะฮะก็ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะทั้งคนที่ก็บอกว่าเออ เออเขาเรียกว่าอะไรบางคนก็บอกว่าเออก็ดูผ่อนคลายดีนะฮะบางคนก็บอกว่าเออหรือว่า มันก็ดูไม่เหมาะสมดูแบบ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรยังไงดีดูแบบ ดูเล่นไปหรือเปล่าดูไม่จริงจังไปหรือเปล่าซึ่งหลายคนก็ไม่พอใจครับรวมไปถึงเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์ของเราด้วยก็ไม่พอใจเหมือนกันบอกว่าทำเป็นเล่นๆอยู่นั่นแหละเนาะเอ้ามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณผู้ชมนะฮะ เรื่องมันเกิดอย่างนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับคุณผู้ชม หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะทั้งนี้ครับพลเอกประยุทธ์ก็ได้แถลงการนะครับ ใจความประมาณว่าก็ต้องเพิ่มมาตรการความเข้มข้นนะครับในการดูแลมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะผ่านไปได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะทีนี้ครับพอแถลงใกล้จะจบแล้วเนี่ยนะฮะนายกก็ได้พูดคำสร้อยติดปากของแกนะฮะซึ่งโอ้ผมรับรับรองว่าต้องเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะฮะ นั่นก็คือคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะคุณผู้ชมนะฮะ แกก็พูดมาว่าเออพี่น้องนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะนะฝากดูแลกันด้วยนะจ๊ะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนะ ทีนี้ก็เป็นคำที่ติดปากอยู่ตลอดเวลาแกใช้พูดกับนักข่าว หรือว่าพูดกับประชาชนอยู่บ่อยๆ ประเด็นเนี่ยคือนายกแกเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นแถลงสดนะคุณผู้ชม ก็คิดว่าเป็นการอ๋อข่าวปกติเหรออ๋ออ๋อก็นึกว่าคุยกับนักข่าวปกติ แกก็ขอโทษขอโพยไปเออไม่ได้ตั้งใจเออ ขอโทษทีโทษทีอะไรอย่างนี้แกก็พูดประมาณนี้นะฮะทีนี้ครับคุณผู้ชม กลายเป็นประเด็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่เลยในโลกโซเชียลฮะคุณผู้ชม เพราะว่าครับในโลก Twitter ฮะก็ติดแฮชแท็กนะจ๊ะเพียบเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมนะฮะ โดยก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะฮะก็มีคนบอกว่าเอ๊ะก็ดูผ่อนคลายดูเป็นกันเองดีนะ บางโพสต์ก็เออเป็นในแนวล้อเลียนบ้างแหละนะฮะหาว่าเออไม่เตรียมตัวทำไมไม่ดูเลยว่าจะเป็นแถลงข่าวทำไมไม่ทำให้มันเป็นทางการอะไรอย่างนี้ฮะก็มี เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่า เขาว่าว่ายังไงกันบ้างนะฮะเอาเข้าจริงนี่อันแรกนะฮะเอาเข้าจริงการกล่าวลงท้ายด้วยนะจ๊ะมันทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะ อะไรเครียดๆพอลงตัว แฮชแท็กนะจ๊ะมันจะมีโทนที่ผ่อนคลายลงนะฮะช่วงนี้ใครจะทวงหนี้จะเบี้ยวหนี้ลองลงท้ายด้วยนะจ๊ะดูนะฮะอันนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะ อันน่าจะดันโทนโดนทวงอยู่ดีนะทุกอย่างมันจะลงเอยด้วยดีนะครับต่อมาอันนี้ฮะน้ำท่วมขอบริจาควัคซีนขอบริจาคอันนี้อันนี้คนละเรื่องแล้วนะฮะลามไปเรื่องนู้นแล้วนะฮะงงเหมือนกันข้ามช็อตไปเลย อ่ะใดๆคือการบริจาคคำถามเก็บภาษีกูทำไมถ้าจะขอบริจาคขนาดนั้นนะจ๊ะ อ้าวงงฮะคุณผู้ชม บอก <laughs> คือ เหมือนคุยกันคนละเรื่องครับคุณผู้ชมตอนแรกคุยเรื่องนะจ๊ะเรื่องแบบว่าเออพูดทำไมไม่เป็นทางการใช่ไหมฮะทีนี้ลามไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องต่างๆนานาอ้าวงงเป็นไปหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะไปต่อมีบอกว่าลุงตู่ยืนหนึ่งในวงการนายกลุงตู่คือนายกผู้ทรงคุณค่าแห่งปีนะจ๊ะน่าตามมาอีกหนึ่งฮะอันนี้แนวคิด support นะฮะนี่อันนี้บอกว่าฟังอะไรฟังให้ถี่ถ้วนอย่าให้อคติบังตานะจ๊ะคุณผู้ชมอ้าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่เรียกว่าซัดแรงอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมอ่ะ อันนี้ฮะลุงตู่อยู่ยาวนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เอาจริงคุณผู้ชมคือมันไม่ได้ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นคุณผู้ชมนะแค่เขาไม่พูด ก็ถือว่าโอเคแล้วคุณผู้ชมเนาะพูดนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคนะฮะ อย่าอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะทีนี้ครับคุณผู้ชมล่าสุดครับล่าสุดมีคนทำให้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นมหากาพย์อีกแล้วคุณผู้ชมนั่นก็คือเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์โชคประมิตรกุลฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดังกล่าวครับว่า การแสดงออกระหว่างการแถลงของนายกยังทำเป็นเรื่องเล่นๆทั้งการพูดนะจ๊ะและคำอื่นๆเป็นการใช้คำที่ไม่เหมาะสมและเป็นภาษาที่ใช้กับเด็กเล็กไม่แสดงออกถึงความทุกข์ร้อนเป็นนายกที่ทำอะไรก็ผิดที่ผิดเวลาไปหมดส่วนการบริหารจัดการแรงงานต่างชาตินั้นก็ถือว่าผิดพลาดล้มเหลวและไม่เป็นมืออาชีพทั้งๆที่มีการตั้งหน่วยงานพิเศษและติดตามสถานการณ์การระบาดของประเทศเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิดแต่ก็ยังปล่อยให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการนำเข้าแรงงานต่างประเทศอยู่คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าจากคำว่านะจ๊ะลามไปเรื่องอื่นนะคุณผู้ชม <laughs> ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนะจ๊ะแล้วนะฮะอ่ะไปต่อทีนี้ครับเจ๊เจี๊ยบต่อกล่าวต่ออีกว่าฮะตั้งแต่บริหารวิกฤตโควิด สิบเก้า มานายกยังไม่ได้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเลยดังนั้นเราจึงอยากให้นายกได้ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้แล้วอย่าพูดเอาสนุกหรือตลกโปกฮาเพราะไม่สะท้อนภาวะผู้นำที่จะสร้างความเชื่อมั่นอีกเลยโอ้คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่า โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราวครับคุณผู้ชมกับไอ้แค่คำว่านะจ๊ะนะฮะ เออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะนายกก็ไม่ได้ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองฮะนายกก็บอกว่าเออถ้าผิดตรงไหนก็ไปแก้ที่ตรงนั้นถูกไหมฮะนายกเคยพูดเอาไว้นะไม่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  ไม่มั่นใจเหมือนกันลองไปหากันดูนายกก็บอกว่าเออผิดตรงไหนก็ไปไปแก้ที่จุดจุดนั้นนะครับมันมีปัญหาตรงไหนก็แก้ปัญหาที่ตรงนั้นผมว่าคุณเจี๊ยบอาจจะพูดด้วยความอคติเยอะไปนิดนึงข้อดีของรัฐบาลก็มีแต่คุณเจี๊ยบก็ไม่ได้พูดข้อดีออกมาคุณเจี๊ยบก็เอาแต่ว่าเอาแต่ด่าอย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะก็อยากให้ช่วยกันมองให้รอบด้านมากกว่านี้นิดนึงนะคุณผู้ชมอ้าวไปต่อคุณผู้ชมทีนี้ฮะเรามาดูความ ย้อนแย้งของเจ๊เจี๊ยบกันหน่อยฮะย้อนกลับไปครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนฮะนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือว่าคุณรุ้งแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฮะโพสต์ให้ของลับนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะของลับที่ว่านั้นรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องพูดนะฮะหลังสมาชิกรัฐสภาลงมติให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกไปอีกหนึ่งเดือนก่อนพิจารณาตัดสินใจลงมติรับหลักการในวาระแรกหรือไม่นั่นเองนะฮะทีนี้ฮะโพสต์ของคุณรุ้งปนัสยานี่ก็ถูกอีกฝ่ายเนี่ย เรียกได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางฮะถึงความไม่เหมาะสมทีนี้ฮะเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์ของเราครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะฮะรู้กันอยู่แล้วก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นบน ทวิตเตอร์ ส่วนตัวครับว่าสิ่งที่น้องรุ้งให้ไป ไม่ได้เกินเลยนะฮะ อ้าวงงมากฮะคุณเจี๊ยบ <laughs> เอามา งงมากฮะคุณผู้ชมนะครับ คุณเจี๊ยบครับคุณเจี๊ยบคืออย่างนี้ฮะ คำว่าเนี่ยนะฮะคือคำหยาบครับคุณเจี๊ยบนะ นะฮะส่วนคำว่านะจ๊ะเนี่ยคืออ่ะ เอางี้ผมพูดแบบพูดตรงๆเลยนะคือ นายกผิดนิดเดียวอะเอางี้ดีกว่าคือนะจ๊ะคือคือเขาไม่รู้ว่าเป็นแถลงแถลงสดอาจจะแบบเออผิดพลาดในเรื่องการแบบไม่ได้เตรียมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ยังดีกว่าคอนกรีดแล้วกันนะคุณผู้ชมอะเอางี้ดีกว่า <laughs> ก็ยังดีกว่าคอนกรีด thank you tea time นะคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ก็ยังดีกว่าอันนั้นนะฮะ <laughs> อ่ะไปต่อคุณผู้ชมทีนี้ครับทางฝั่งของดรอานนท์ก็ไม่พลาดฮะก็ <laughs> มาแน่นอนคนนี้เรียกว่าขาประจำครับคุณผู้ชมนะฮะทางด้านดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีนี้ด้วยว่านะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะคนฟังแล้วยิ้มแลนถลายฟังแล้วคลั่งฮ่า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 อ่ะ จริงไม่จริงก็พิจารณากันเอาเองว่าจริงหรือเปล่า นะฮะโอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในรายการมันใช่ไหมวะนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มันใช่ไหมวะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญทันทุกเหตุการณ์พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสารเพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยจากทิศทางไทย